สวัสดีครับ วันนี้เกม Pokemon Unite ซึ่งในวันนี้หลังจากที่เราหายมานานช่วงนี้ผมได้โปเกมอนตัวใหม่มาเป็นโปเกมอนที่ถนัดเรื่องการ โจมตีระยะไกลอะครับ ซึ่งนั่นก็คือ คำตอบคือเกคุกะครับ เป็นโปเกมอนประเภทน้ำและความมืด เป็นโปเกมอนที่มีถนัดการโจมตีสูงและ เดี๋ยวผมจะมาสู่ เกี่ยวกับข้อมูลโปเกมอนกันนะครับ เกคุกะโปเกมอนประเภทน้ำ มีความสามารถในการสร้าง Bubble Beam Bubble Beam Beam Bubble Beam สับ โดยนะของร่างของเกคุกะนะจะเป็นโปเกมอนประเภทน้ำนะโดยเดี๋ยวเราจะมาดูร่างวิวัฒนาการ ของโปเกมอนตัว นี้นะตัวร่างแรกก็คือเทโรมัชสึ ร่างที่สอง เกโคงาชิระร่างที่สามเกคุกะครับ ครับท่าของที่เด่นที่สุดที่ผมชอบมากสุดก็คือท่าแยกร่างครับ เพราะว่าท่าแยกร่างนี้สามารถแยกร่างได้และโจมตีพร้อมกันได้ และท่าไม้ตายของมันคือดาวกระจายน้ำยักษ์นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ Unit Battle ผม Ready Go ไปกัน คราวนี้ไปฝั่งซ้ายดีกว่า โอ้โห โดนแย่งไปหมดเลย ฉันจองก่อนนะ ฉันจองก่อนนะ โอเค คาเมนคันนี้นี่ วิชาพังตัว ถ้าแยกร่างพังตัว น้ำมันโมคุโร่นี่ โอ้โห เจ้านี่ งั้นท่านี่ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย หลบลงภายในความมืดที่ยาก เฮ้ย หิวเลือด โชคดีนะท่านี้นะเป็นช่วยดึงความสนใจโมคุโร่ตัวทางฝ่ายตรงข้าม นั่นได้นะ วิชาแยกโอ้ย เหมือนมีใครมาโจมตีคาเมนคานินะ เอาหายไปแล้ว คราวนี้จำได้ว่าตรงนี้โปเกมอนสำหรับ ภาพมอนเตอร์บอลสีม่วงเมื่อกี้หน่อยนะ ถ้านะ ทางฝ่ายเราก็เดินทาง ฉันหลงทางอยู่ที่ไหนกันนะ ตัวนี้ฉันจองก่อนนะ โอ้ย ตัวนี้ขอ เอ้ยนั่นมันโฟคุโทนี่ ถอยทับก่อน กลับไปที่ทูเบตเพื่อไปฮิวเลือด เมื่อกี้มีเอฟโซซ่อนอยู่ด้วย ไหนดูซิว่าเจ้าตัวยักษ์ โอ้โห มี point ด้วยใช้เวลา8 นาที 50 วินะจะมี point อยู่ตามแถวนี้ โอ้โห เจ้าบัฟเฟลอนนี่ ใช้วิชา ดึงดูดความสนใจเจ้านี่ บัฟเฟลอน จากนั้นใช้ท่าบับเบิลบีม วิวัฒนาการเป็นเกตโคอาเชีย เริ่มเราสามารถเรียนรู้ท่าแยกร่างเงาได้แล้ว ท่าแยกร่างเงาได้แล้ว โอ้ มี point แถวนี้ด้วย นับว่าโชคดีมาก โชคดีนะที่ แต่ไม่รู้ว่า โอ้โห คาเมนคันนี้ เราต้อง ข้ามฝ่าย เฮ้ย เจ้านี่โหดมากเซราโอล่าตัวนี้เนี่ย โอ้โห นี่ไปดีไปดีกว่า วิชาแยกร่าง วิชาแยกร่าง บับเบิ้ลบีม โจมตีเลย เก็บคาเชีย ไว้เต็มแล้ว ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายตรงข้าม มันจะ ต้องหาโอกาสดี ต้องรีบก่อนที่อีกฝ่ายจะ มา วิวัฒนาการเป็นเกโคกะแล้ว ใช้ท่าดาวกระจายนะ โคคุมันโตตาดาจี โอ้โห <laughs> แต่ก็ได้ โดนจูไนเปอร์กับเซลล่าลุมเลยเรา ตัวนี้โหดมาก โคคุมันทำไม น้ำมู โอ้โหเจอบัฟฟลอนอีกแล้ว วิชาแยกร่างเงา ท่าดาวกระจายน้ำ แน่จริงมาสิเจ้าเย เจ้าบัฟฟลอน ดาวกระจายน้ำพิฆาต การต่อสู้ที่ผมน่ะ ถ้าทางฝ่ายเราน่ะจะมี ท่าแยกร่างเงา ดาวกระจายน้ำ ปลดล็อก skill ฆ่าไม่ตายได้แล้ว ถ้าไม้ตายนี้เอาไว้ตั้งแต่ตอนเจอศึกหนักก็แล้วกัน การต่อสู้ครั้งนี้มันต่อจาก แถว จงอารา โคคุมันจงอา วิชาแยกร่างเงา วิชาแยกร่างเงา มีเซลล่านี้โหดมากเลยนะครับเป็นโปเกมอนที่โหดมาก เฮ้ยถ้าหากเซลล่ามาหาทาง เราต้องหาทางโอ้เฮ้ยจูไนเปอร์มันคิดจะทำอะไรเนี่ย ต้องรีบไป มาหา โอกาสนี้แหละอุ้ย ความสู้นี้เอ้ยไม่ทันแล้ว แยกร่างเงา อุ้ย ไม่ยอมให้ เฮ้ยโชคดีนะ ก็ไม่เสียดายนะที่เธอต้องเสีย ที่เซต นี้ก็ไม่มีศัตรูแล้วก็เสร็จฉันละ เร็วหน่อย ตรงนี้เป็นเวทีของเราแล้ว ถึงเสีย point ไปแต่ก็ ต้องจัดการจูไนเปอร์ก่อนที่มันจะ ครั้งนี้เราต้องหยุดจูไนเปอร์ให้ได้เลย เจอแล้วคุณมัน เจอนี่สักหน่อยเป็นไง งั้นจัดการพวกเธอไปทั้งหมดเลย ไม่ยอมให้ฉัน คุณมันโตอา โอ้ยเย่ the kill say นาทีคิวเซอาซาโนโกเซ วิชาแยกร่าง คิวเซ อาซาโนโก คิวเซ อาซา โกคุมา โตอา งั้นฉันจะขอชิ่งไปก่อนแล้วกัน กะไว้แล้วครับตอนนี้ โกคุมาโตอา คิวเซอาซาโน ถึงจะแพ้มันจะเป็นท่าที่แพ้ทาง โนโกเซฮิตโต วิชาแยกร่าง โกคุมาโต วิชาแยกร่าง โอ้เย่เย่ the kill say a son โนโตเซคิจู เอางี้จัดการ โกคุมาโตอา แต่ โอ้เย่เย่ the kill say เสร็จมันจริง ทำไงดีประมาทเกินไป ซาร่านี่มันโหดจัง โว้
Five, 4, 3, 2, 1. Time's up.
ผู้ชนะ
You win.
วิน ผู้ เลเวล9แล้ว ท่านี้เราจะได้สามารถอัปเกรด ไอเทมเราได้แล้ว Sell item เราจะสามารถมันบอกว่าเรา อัปเกรดได้แล้ว งั้นได้เวลาอัปเกรดแล้วคุณผู้ชม อัปเกรด สิ่งนี้ก็ต้องมีประโยชน์ และรวมนี่ถึงการอัปเกรดด้วย เลเวล10ต้องถึงเลเวล10ก่อนถึง โอเค ต้องใช้ดาว อยากลองไปช้อปปิ้งสักหน่อย อยากมีชุดที่เท่ๆสำหรับโปเกมอนด้วยก็แล้วกัน ผมชอบแบบ ก็มีหลายแบบอยู่นะครับ ก็นะในชุดโปเกมอนนะก็ แต่ผมชอบชุดนี้มากกว่านะแต่ว่าต้องเสียเราไม่มีสตาร์ ที่จะพอ มีการรับ quest เดี๋ยวดูซิว่า ได้เวลามาอุ่นเครื่องกับกะว่าเราได้ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปทำธุระอะไรก่อน โอเค มาเริ่ม ไป battle ไปที่ unit battle และกดจากนั้นก็กด start โอเค ดูซิว่าการ battle จะเป็นแบบไหน แล้วถ้าเมื่อ item ของเราอัปเกรดแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เราเป็นฝ่าย สีส้มเหรอ ทำไมสองคนนี้ยังไม่ตกลงกันเลย9 8 7 6 5 4 3 2ทันแล้ว ทำไมอีกสองคนยังไม่ยังเริ่ม ฉันจะไป อีกคนยังไม่ตกลงเลยอ้าวเลือกอีโวพาเลสเหรอ เป็นโปเกมอนประเภทดินแมลงและดิน ดินอ่ะวิวัฒนาการจากอิซิสไมครับ สตาร์ เริ่ม ตัวแต่ละโปเกมอนเราจะได้รับ skin แบบเท่ๆด้วยครับ แบบอย่างพี่ดูนะที่ใส่ชุดเหมือน อยู่ในเทศกาลพลุเลย โอเค You three go ตัวนี้เราจองก่อน โอ้โห โดนแย่งหมดเลย หมดกัน มันไปทางนี้แทนดีกว่า skill ทำงาน มา โดนแย่งไปก่อนเลยเฉย ขึ้นมา แย่งไปก่อนเฉยเลย ก่อนอื่นเรามาเก็บคามาเคนี้ตรงแถวนี้ก่อนแล้วกัน คามาเคนี้เธออยู่ไหนมาให้เรา โอเคมา อยู่คนที่ ฉันไม่ยอม คิดเหรอว่าคน ดึงดูดความสนใจ และจากนั้นก็โจมตีต่อเนื่อง ที่สตาร์อยู่ ยังไม่เกิดเลยแฮะเจ้าบิ๊กเบิ้มพวกบิ๊กเบิ้ม แต่ก็มีพอยอยู่แถวนั้น แต่ถ้าหากจะหา พวกนั้นไม่ได้เราต้องหลบซ่อน วิชาแยก ใช้สกิลวิชาแยก หลบก่อน ต้องหาทางไปให้เร็ว แต่ก็ดึง เจ้าดิสโตนั่นคอยคอย งั้นก็จัดการพวกเธอไปก็แล้วกัน โกคุมา โตอา ป้า โถเจ้าดิสโตตัวแสบ ต้องหาทางโจมตีไปที่นั่นได้ ดิสโตตัวแสบ ดิสโตตัวแสบเลย เจ้าดิสโตตัวแสบ ต้องหาทางโจมตีโกให้ได้ เฮ้ยแต่ถ้า ทางเพื่อ จะ ต้อง เคลียร์ให้ได้ ก็ ดี ฉันจัดการพวกเธอภายใน ไอ้ยอ นี้ได้ ฉันไม่ยอมบอก ตัว รุมแต่คนอ่อนแอใช่ไหม ฉันยังไม่ได้ทำ ดี ฉันต้องเสีย ฉันไม่ได้ทันใจก็ดันดู ไปแบ่งคนอื่นให้เลยนะ ใจร้ายฉัน เฮ้ยต้องหาทาง พวกเธอไม่เอาใจ เต็มตัว โอ้ยเย่ ถ้าเกิด จะจัดการ เช็ค ต้องโจมตี โต งั้น อีไม่ยอม เจ้าแมมมูนี่แค้นเลยเยอะหรอก แต่ก็ยังมี skill นะ ฉันคงต้องหาทาง มาเลย ต้องใช้ทาง โดนลุม
The final stretch. You're in trouble.
โอ้โห งั้น skill แยกร่าง อืม อืมอืม อืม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  เออขอโทษด้วยนะครับ ยังไม่ทันใดก็เริ่ม อืม อืมอืม อืม อืมอื
You can do it!
มอืม
What a goal! What a goal! What a goal!
อืม อืม อืมอืมอืม อืม ใช่
Five, four, three, two, one. Time's up.
ศึกครั้งนี้รู้ผลแล้ว เราเป็น อ้าว เฮ้ย แพ้แล้ว โอ้โห ถึงจะแพ้แต่เรา วันนี้เราคงต้องจบกันแค่นี้ก่อน สำหรับใครที่ชอบเล่นนะ หรือเกมกุกะโปเกมอนนี้นะ มันถนัดเรื่องการออกกำลังกาย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ สวัสดีครับ